ครับมาดูข้อที่ 22 ข้อ 22 วัตถุมวล 1.00 กิโลกรัมมาใส่ศูนย์หลายตัวเหลือเกิน <laughs> มันเป็นเลขนัยสำคัญให้ตรงกับตัวนี้เนาะ ติดอยู่กับปลายข้างหนึ่งของสปริงดังรูป เมื่อสปริงถูกกดเข้า เป็นระยะ 0.2 เมตร จากตำแหน่งสมดุล และถูกปล่อยจงหาอัตราเร็วของวัตถุเมื่อผ่านตำแหน่งสมดุลของสปริง เมื่อค่าคงตัวของสปริงเท่ากับ 115 นิวตันต่อเมตร อันนี้เขา ให้ค่า x มาให้ ค่า k มาให้มวลมาหมดแล้วนะครับ เอาละนะครับ ก็ลองมาทำกันดู อันนี้ก็เป็นคำถามที่ ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับ ก็ว่าค่า วัตถุมวลเขาให้มาเรียบร้อย ให้มวล m มาเท่ากับ 1 กิโล ให้ค่า x มาเรียบร้อย คือ 0.2 เมตร ให้ค่า k มา 115 นิวตันต่อเมตร นี่สปริงยุบลงไป นะครับ 0.2 เมตร เขาบอกว่าตำแหน่งสมดุลอยู่ตรงนี้อยู่แถวนี้นะ ตำแหน่งสมดุลนะ ยุบไปแล้วก็ปล่อยมาตำแหน่งสมดุล ตำแหน่งสมดุลความเร็วจะเท่าไหร่นะครับ ถ้าเรามาพิจารณาเนี่ย มันก็จะเข้ากฎอนุรักษ์พลังงานก็คือพลังงานสถานะที่ 2 ลบพลังงานสถานะที่ 1 เท่ากับ work จากแรง ภายนอกจากแรงเสียดทาน แต่ในกรณีแรงเสียดทานก็ไม่มีแรงภายนอกที่จะกดเข้าไปก็ไม่มีนะครับ ไม่เขาไม่ได้ระบุมา นั่นก็คือเป็นศูนย์ นั่นก็คือพลังงานสถานะที่ 2 กับพลังงานสถานะที่ 1 เท่ากัน พูดง่ายๆนะลบกันเท่ากับศูนย์นั่นก็คือเท่ากัน นั่นก็คือ พลังงานสถานะที่ 2 ก็เท่ากับพลังงานสถานะที่ 1 สถานะที่ 2 อยู่ที่ไหนนะครับ ก็ เราพูดถึงสถานะ ที่ 1 ก็คือตรงนี้ สถานะที่ 2 ก็คือตรงนี้ สถานะที่ 1 นี่มีพลังงานอะไร สถานะที่ 1 ก็มีพลังงานศักย์ นะครับ ก็คือ 1 ส่วน 2 k x ยกกำลัง 2 สถานะที่ 2 เป็นพลังงานอะไร ตำแหน่งนี้ พลังงานศักย์ ยืดหยุ่นจะเป็นศูนย์เพราะว่าอยู่ตำแหน่งสมดุลพอดี ไม่มีการยืดหดนะครับ นั่นก็คือจะมีพลังงานเฉพาะพลังงานจลน์เท่านั้น ไม่มีพลังงานศักย์ ยืดหยุ่นนะครับ ฉะนั้นเราก็จะได้พลังงานจลน์สถานะที่ 2 เท่ากับพลังงานศักย์สถานะที่ 1 พูดง่ายๆนะครับ เอ๊ะง่ายหรือเปล่า หลายคนบอกว่าเอ๊ะสถานะที่ 1 สถานะที่ 2 อะไรกัน แต่ถ้ามันอยู่ตำแหน่งที่ มันมีการยืดอยู่ นั่นก็ต้องมีพลังงานศักย์ด้วยนะครับ พลังงาน นี่เราต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับ ทีนี้ บางคนก็ยกมาเลยเนาะ <laughs> ถ้ายกมาเลยอาจจะผิดได้บางทีอาจจะเจอโจทย์ลักษณะที่หลอกได้นะครับ ก็แทนค่าไปไม่มีอะไรเนาะข้อนี้m ก็เป็น 1 v เท่าไหร่ไม่รู้ 1ส่วน2 k ก็ 115 x เป็น 0.2 ยกกำลัง2อันนี้มันเหมือนกันเนาะ1ส่วน2 1ส่วน2ตัดออกได้เนี่ยสองข้างเหมือนกันตัดกันไปให้1นะ1ก็สบายละไป v ยกกำลัง2 v ยกกำลัง2เท่ากับพวกเนี้ยตัวเนี้ยคูณกัน115คูณ 0.2 ยกกำลัง2 0.2 ยกกำลัง2ก็เป็น 0.04 ใช่ไหมครับคูณ115นะครับอันนี้ก็จะได้ตัวเนี้ย v ยกกำลัง2เท่ากับ 4.6 v เดียวก็ถอด square root ออกมานะครับ square root 4.6 ก็เท่ากับ 2.145 เมตรต่อวินาทีครับ